โบค่ะวันนี้โบมาร่วมงานกับ Essence เนาะเป็นพรีเซนเตอร์
ใช่ค่ะ 5 ปีแล้วค่ะพรีเซนเตอร์
หู ไม่ไปไหนเลย
อุ้ย แกตกใจแรงนะ
เขาตกใจแรงไหมเออ 5 ปีเลย
5 ปีแล้ว 5 ปีแล้ว
เออ
ผู้จัดการหนูเองค่ะขอโทษด้วย
ผู้จัดการน้องค่ะ เออ อ่ะต่อต่อ
เป็น 5 ปีแล้วค่ะ ตอนนี้ก็มาในเรื่องของ Essence Extra Care ค่ะก็คือหอมยาวนาน
อ่า
30 วัน
อ่าเคล็ดลับอะไรของเรานอกจากความสวยทำให้ Essence เขาใช้แล้วมาถึง5 ปีติดต่อกัน
เพราะเราเป็นผู้ใช้จริง
อ่า
เราใช้ตลอด แล้วก็พอใช้แล้วก็เผยแพร่ความหอมให้ทุกคน เพราะว่าเราเป็นคนขี้แพ้
เออ
และ Essence นะเขาผ่านการทดสอบการระคายเคืองแล้วค่ะ
เออ
ก็เลยแบบแนะนำสำหรับคนที่แบบใส่เสื้อแล้วแบบทำไมขึ้นที่ตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่ก็คือแบบช่วยเราได้เยอะมากๆเลย
เออ อืม เออเชิญชวนนิดนึงเชิญชวนนิดนึงหลายคนแบบเอ้ยโบตัวหอมจากอะไรอยากรู้เลยเคล็ดลับอย่างงี้
มีหลายช่องทางค่ะ ส่วนช่องทางนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ทำให้ทุกคน
อืม
ได้กลิ่นหอมจากตัวโบนะคะก็โบใช้สี
อืม
Elegant Blue สีฟ้า
ค่ะ
หอมจริงๆทุกคน ใช้ได้แบบยูนิเซ็กเลย ไม่ได้แบบหวานเลี่ยนเกินไปค่ะ
อ่าอ่ะเอาเรื่องทริปหน่อย ล่าสุดเพิ่งกลับมาเนาะ
อ๋อทริป
ทริปอังกฤษ เป็นยังไงบ้างคุณ
สนุกดีค่ะ ดูเป็นทริปที่มีปัญหาเยอะดีแบบ
เออ
ครบทุกอย่างเลยแบบ เก้าอี้พังบ้าง
เออ โทรศัพท์
กระเป๋าเรา
เออ
ไม่มาส่งบ้าง ไม่มีเสื้อผ้าใส่
เออ อุ้ยเหรอทั้งคู่เลยเหรอ
หนูคนเดียว
อ๋อ
แล้วก็ ก่อนจะกลับทริปพี่เล็กโดนล้วงกระเป๋า
ลงมือถือไปอีก
ใช่โดนล้วงมือถือ
อืมก็คือว่าเป็นทริปค่อนข้างสู้ชีวิตทรหดเหมือนกันเนาะ
ก็ดูได้เรียนรู้เยอะดีว่าแบบถ้าของหายเราต้องไป
เออ
Lost and Found ตรงไหน ถ้าโทรศัพท์หายเราต้องไปแจ้งความยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ได้รู้อะไรเยอะ หายที่ อังกฤษค่ะ ที่ Covent Garden
อ๋ออังกฤษกัน
ตรงโซนนั้น
คือจริงๆทางโซนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าโจรอะไรเงี้ยมันเยอะอยู่แล้วคือพวกเราไปคือด้วยความระมัดระวังอยู่แล้วไม่รู้หรือว่ายังไง
ระมัดระวังอยู่แล้วค่ะ
เออ
พี่เล็กคือระมัดระวังที่สุดแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็จะมีละเอียดยิบย่อยแหละก็ให้นางหรือว่ารอฟังนางหรือว่านางพูดไปแล้ว
อืม อืม เออแล้วเครียดไหมอ่ะเพราะมันเจอปัญหาเยอะเหลือเกินอาทิตย์เนี้ย
เครียดหนูว่าสงสารเขาที่แบบ
อืม
เห็นหน้ารู้เลยว่าแบบ
เออ
ตาแบบ ตาลอยอ่ะตัวลอยตัวเบาเดินแบบทำไงดีอะไรเงี้ยใช่แต่ว่าเขาก็สติดีมากๆที่แบบ
เออ เหม่อเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ต้องทำอะไรก่อนอายัดก่อน
อืม
หาไฟล์มา iPhone เลยว่าอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย
อืม อืมแล้วเจอไหมไฟล์ไหมไอโฟน
เห็นค่ะยังอยู่ในอังกฤษแต่ว่าตำรวจบอกว่าออกนอกอังกฤษไปแล้ว
อ๋อ
เราก็เลยโอเคแต่
มันตัดปัญหาเนาะ
ก็ เป็นเรื่องของตำรวจไป
เออเออ
เป็นศูนย์หรือว่า
ไม่ยังไงก็ไม่ได้คืนอยู่แล้วค่ะ เพราะว่า เรื่องที่นู่นเด็กๆทุกคนที่แบบว่าเรียนที่นู่นเนี่ยเขาก็จะบอกทุกคนว่า
อืม โดนกันตลอด
ของหายยังไงก็ไม่ได้คืนถ้าที่อังกฤษอะไรเงี้ย
อืม
มีแบบว่ามีแอบกังวลอะไรไหมพี่เล็ก
เออ
โอเค
เออเขาไม่แอบกังวลไหมมีงานในมือถือหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็มีกังวลว่า iCloud หรือว่าโทรศัพท์เขาจะแบบหาอะไรข้อมูลไม่เจออะไรเงี้ยค่ะ
เออ อย่างแต่ว่าเรื่อง hack เรื่องอะไรคือเขาก็สามารถแบบอายัดอะไรหมดแล้วเนาะทุกช่องทาง
อายัดหมดแล้วค่ะ เพราะว่าได้ซ้อมอายัดบัตรแรกไปแล้วเพราะบัตรแรกทำหักไปแล้ว
เออ อา
ก็เลยแบบ
อ๋อเหรอ
นั่นแหละค่ะ
อ๋อคือทริปนี้มันมีรอบซ้อมรอบจริง
ซ้อมจริงมีหมดเลยมีให้แบบได้ระลึกตลอดเวลา
โอ้ ครบสูตร
แล้วเราก็บอกตลอดว่าพอแล้วเนาะแบบพอแล้ว
หมายความว่าพอแล้วไม่ไปเที่ยวด้วยกันแล้ว
ไม่พอ พอแล้ว ปัญหาพอแล้วอย่างเงี้ยพอแล้วไม่เอามาแล้วอย่างเงี้ย
เออๆๆๆเออ
อาทิตย์นี้ได้ความสนุกความหวานความน่ารักอะไรบ้างไหมลูก
มันก็ได้เห็นแหละค่ะว่าพอถึงในสถานการณ์ที่มันแบบ
อืม
มีปัญหาจะแก้ไขปัญหากันยังไง มีใครแบบโลกประมาณไหนบ้าง มีใคร panic ขนาดไหนบ้าง
อา ใคร panic สุด
ก็
มีสติดีกว่าไหม
อืม
เอาคนเออ
จริงๆอ่ะทุกคนสติดีหมดเลยอ่ะ
อา
อาจจะเป็นเราที่แบบสติไม่ค่อยดีอยู่คนเดียว
แต่เราไม่แสดงอาการเหรอ
เราแสดงอาการคือไม่อยากให้เขาเครียดแหละเล่นตลก
อา
จนตำรวจไม่เชื่อว่าของหาย
นั่นไง
อานั่นไงติดเล่นไปอีก
ยืนหัวเราะกันอยู่5คนอยู่ในโรงพักอย่างเงี้ยแบบเพราะเรารู้สึกว่าเขาเครียดกันแล้วเราก็ไปเล่นตลกไป
เออ เออแล้วเราเคยคิดไหมอาจจะเป็นสาเหตุทำให้ตำรวจไม่อยากตามก็ได้
ไม่ทุกคนไม่มีเคสไหนใครตาม
แจ้งความเท็จ
เออ
เลย
อาๆ
อ๋อ
เราเคยของหายมาเหมือนกันก็ไม่ได้โดนตามเลยก็ไม่ได้คืน
เออโซนนั้นไม่ได้คืนหรอก
อยู่แล้ว
อืม
ซึ่งกระเป๋าเราก็ไม่ได้เหมือนกัน
อะไรนะ
กระเป๋าเราอะ
เราที่มันหายไปก็ไม่
กระเป๋าเราอ่ะ3วันถึงได้ของคืน เพราะว่าต้องส่งกลับมาแล้วก็ใส่ของแม่ไปก่อน
อ๋อ
หลวมๆไป
มียืมเสื้อพี่เล็กใส่ไหมคะ
ไม่ยืมค่ะเพราะว่าเราช็อป
อ
เออ
ขอแม่เลยซื้อใหม่เท่านั้น
า
แม
นี่
มัน่ของหายแล้วเราไม่มีเสื้อผ้าใส่อ่ะแต่เราต้องมีรูปลงสวยๆนะอะไรเงี้ย
อา
เออก็ซื้อเลย
เข้าร้านเลยค่ะ
นี่ คือโกยเลย
อยาก
โกยเลยทุกช็อป
ซื้อมาเข้า3ช็อป
อา
3ถุง
โอ้โฮ
แต่ก็อย่างละชุดอย่างละชุดเพราะว่าเราหนาวเราไปขี้หนาวแต่มันเป็นชุด
เออ
summer อะไรเงี้ยมันก็แบบ
อาๆ
ไม่ค่อยมีอะไรเงี้ย
อา
แล้ วทริปนี้คุณแม่ได้เห็นอะไรของพี่เล็กเยอะขึ้นไหม
อะไรนะคะ
ทริปนี้ได้แม่ได้เห็นอะไรของพี่เล็กเยอะขึ้นไหม
เห็นอะไร
เห็นนิสัย
แปลก
เออนิสัยใจคออะไรอย่างเงี้ย
เห็นนิสัยเห็นเออ
ๆก็เห็นแหละเขาก็ได้เห็นว่าเป็นคนค่อนข้างมีสตินะ
อืม เขาให้ผ่านไหม
เออ
ฮะ
เมื่อเทียบกับเราใช่ไหมคุณแม่เลยที่เห็นความแตกต่าง
เมื่อเทียบกับเราเขามีสติกว่าเราเยอะ
แม่ว่าไงแม่โอเคเลย
แม่ก็ไม่ว่าไงแม่ก็ว่าเอ้าตายห่าแล้วของหาย
โอ้โฮ
มันแบบมันนับ moment นั้นอะมันคือแบบตกใจด้วยอะไรหลายๆอย่างด้วยเราก็ได้แต่สงสารเพราะเราก็แบบทำอะไรไม่ได้มากกว่าที่แบบ
เออๆ เออ เออ
ไปโรงพักเถอะอะไรเงี้ย
อาแม่ก็เอ็นดูเนาะ
แม่ก็เอ็นเออ
แม่ก็เอ็นดูว่าแบบเป็นคนที่ระวังตัวที่สุดในทริปแล้วบอกทุกคนว่า
แต่ว่าโดเออ
เธอระวังกระเป๋าเอากระเป๋าไว้ข้างหน้าสินี่นั่นอะไรเงี้ย
อา
แต่ตัวเองโดนเอง
หายคนแรก
เออ
นะน้องสงสารอยู่
จริงสงสาร
อืม
อืม
ก็กลับมายมไหมสำหรับพวกเรา
เหนื่อยไหมเหนื่อย
เพราะเจอหลายอย่างเหลือเกิน
มัน
หนึ่งทริปหลายล้านเหตุการณ์
หนูมันเกินยมอ่ะเหมือนแบบมันได้ทำใจอยู่ในทริปนั้นจนพอกลับมาไทยแล้วเรารู้สึกว่า
เออ เออ
เย่กลับไทยแล้วอย่างเงี้ย
เออกลับบ้านเกิดเมืองนอน
กลับบ้านเกิดกลับเถอะมันจะมีไม่มีเอาแล้วพอแล้วนะอะไรเงี้ย
เออเออ
ขากลับเราก็ยังมีที่แบบที่เก้าอี้เราทีวีพังอะไรเงี้ยเราก็แบบ
โอ้โห
เออมันจะเอาทุกอันเลยเนาะอะไรเงี้ยก็เลยเก็บคิดว่ากลับไทยมาขอทำบุญ
เออเก็บทุกเว
อ่
เออ
หมด
ล้างห
า
หาทริปทำบุญเถอะไม่ต้องเที่ยวละ
น่อย เออแต่ว่า
คิดว่าเออ
ไม่รู้จะโทษอะไรแล้วโทษเรื่องโชคชะตาไปเลย
จริง
อืม
อยู่นู่น ภาษาไทยไม่รู้เรื่อง
อ่าไม่ถึงอีก
ก็เลยแบบไม่ถึง
ก็ไม่ทันได้เปิด translate ไม่มีล่ามแปลอีก
ก็แบบได้แต่ please please thank you อย่างเงี้ย
อ่า ท่านก็ไม่เข้าใจไง
ท่านก็ไม่เข้าใจอีก
เออองค์เทพสามตาเลยไม่โดนใจเลย
ใช่ปั๊บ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 
คิดว่า
เอาแผนทริปไหนทริปไหนไปเมื่อไหร่ลูก
เออ
ยังหรอกค่ะยังอีกสักพักแหละเพราะยังไม่ว่างยังไม่มีเวลาได้
พักก่อน
jet lag เลยตอนเนี้ย
โอเค
อ่า
ทำงานสุด
แต่
เป็น
แต่ไม่เข็ดใช่ไหมไม่เข็ดใช่ไหม
ๆเข็ดแล้วแหละอังกฤษอ่ะ
ไปประเทศอื่นดีกว่าที่ปลอดภัยหน่อย
หาประเทศอื่นดีกว่าเออ ใช่แบบ ฮ่องกงฮ่องกงไปนู่นไปนี่
อ่
เออเออเออ
อะไรอย่างเงี้ย
าไปที่ง่ายๆบ้างเนาะ
ไม่ ไปแบบชนบทอะไร
ครับ อ๋อชนบทอ่ะไม่มีปัญหาเลยพี่
เออ
ในเมืองอ่ะสุดๆ
น่ากลัวสุดอืม
อ๋อ
อืม
คนมันเยอะเนาะ
ชนบทเราก็แบบเฮ้ยล็อกหน้าต่างเลยนั้นไม่มีเลยมีแต่แกะมีแต่กระต่ายมันคงเข้าบ้านเราหรอกอะไรเงี้ยเออ
เออ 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 อ่ะก็พักไปก่อนเนาะยาวๆเวลาค่อยไปเที่ยวใกล้ๆเอา
ได้พักยาว ตอนแรกว่าจะไปชุบตัวอยู่อังกฤษกลับมาผิวขาวแน่นอน
อ่าเป็นไง
ดำเลยอ่ะแบบไหม้
ทำไมแดดแรงเหรอ
เลยอ่ะแดดมันอยู่กรุงเทพ
อ๋อเหรออ๋อแล้วเธอไม่ทากันดงกันแดด
ทาก็ไม่ช่วยค่ะ
เหรอ
ต้องเปียดร้อยอย่างเงี้ยถึงจะอยู่
อ๋อ หรือว่าต้องรอครีมกันแดดเข้าก่อน
ถ้ามีก็ดีนะคะ
เออ
ได้อยู่นะ
แต่แบบมันร้อนมากอ่ะไม่มีอะไรมาสู้ได้เลยอะไรเงี้ย
เออ เตรียมแล้วเขาไม่ดูแลเราเหรอพี่เล็กไม่กางร่มเอาเสื้อคลุมแบบ
มีเวลาเหรอ
ฟูลเฮาส์
ลำพังโทรศัพท์เขาหายเขาก็เศร้าแล้ว
อ๋อให้เขาประคองชีวิตตัวเองก่อน
เออ
ให้เขาดูแลตัวเองดีกว่าแต่เขาก็ดูแลเราเต็มที่แหละค่ะเท่าที่ทำได้อะไรเงี้ย
เออ เออเออ เราเป็นสายลุยอยู่แล้วอะเนาะ
ลุยสุดๆแทบจะไปตีกับฝรั่ง
เออ
โอเคทำไมอ่ะเรื่องอะไรอ่ะ
มันก็แบบนั่นแหละของพังของหายอะไรแล้วก็แบบทำไมอะไรยังไงอีไหน
เออ
คนไหนมันทำไมอะมันไม่ยังไงอะอะไรเงี้ย
เออเออเออ
ก็สายบูอยู่แล้วเนาะ
แต่ไม่เจอตัวเจอก็จะ
อืมจัดการเนาะนี่ ดีดอะไรเมื่อกี้
องค์เทพสามตาไปเลย
ตามมาโดนใจเออ
เรียกตามตาเลย
ก็ขอองค์ท่าน
ใช
อันเป็นอะไร
่
อ่าหมดหมด
ฝั่งนี้ไม่ได้ถาม